สวัสดีค่ะ แม่พาดูตะมุตะมิน้อยนะคะ ดูดูดูหวงของดูหวงของ หวงมากมายเลย พี่ทองก้อนอย่าก่อกวนแม่สิลูกหืม ไปเล่นกับน้องๆไปลูกป่ะ ดูสิน้องๆเล่นกันน่ะไปเล่นกับน้องๆไปลูกป่ะ ตามใบเถาเราเล่นอย่างสนุกเลยค่ะ คึกคักคึกคักตามตามเคยค่ะ ความสดใสเราจะมีให้ดูทุกวันเลยนะคะของเด็กๆ แม่แม่เห็นนะคงจะชุ่มฉ่ำใจนะคะที่เห็นเด็กๆสดชื่นสดใสกัน ส่วนรุ่นใหญ่ของเราค่ะ จะมีมานั่งเฝ้า มีมานั่งเฝ้าแล้วก็มาอ้อนแม่ ทองก้อนนั่งอยู่บนตักแม่ค่ะ อ๋อพี่ทองแท้อยากเล่นกับน้องเหรอลูกอ๋อพี่ทองแท้อยากเล่นด้วย พี่ทองแท้จับได้พี่ทองแท้จับได้ ให้น้องเล่นกันนะลูกนะ สนุกคึกคักคึกคักกินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะลูกนะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง ส่วนรุ่นพี่ๆทั้งหมดจะอยู่ทางในบ้านค่ะ พอกินอิ่มแล้วก็จะไปอยู่มุมใครมุมมัน พี่ทองมีอยากเล่นด้วยใช่ไหมลูก พี่ทองมีอยากเล่นด้วย นี่ค่ะ ทองก้อนเราไปเล่นกับน้องๆไหมลูก หืมจะมานั่งกับตักแม่ได้ยังไงเราเนี่ย อย่าขู่น้องลูกอย่าขู่น้อง ไหนดูซิใครจะกระโดดสูงโอ้ เจ็บไหมลูก <laughs> กระโดดชนกันเลยใช่ไหม พุงน้อยๆชนกันเลยเหรอลูก ความซุกซนของเด็กๆค่ะ คงจะทำให้แม่ๆเพลิดเพลินได้นะคะ กับการดูเด็กๆเล่นกัน แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ได้รับดูรับชมคลิปของเด็กๆให้ แล้วก็ ฝากดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ